มาลองเล่นฟังก์ชันใหม่ของ Photoshop Generate Fill กันนะฮะทำให้ผมเปลี่ยนจากรูปนี้กลายเป็นรูปนี้ภายใน สิบแปด นาทีเท่านั้น ทำยังไงไปดูกันนะ ขั้นตอนแรกก็คือการ masking ฮะ พอ masking เสร็จก็พิมพ์คำเข้าไปว่าเราอยากได้อะไร อย่างรูปนี้ผมอยากได้แมวเข้าไปในภาพ ผมก็พิมพ์คำว่า cat เข้าไปฮะ ทีนี้ Photoshop ก็จะ generate ภาพออกมาให้เรา สาม ภาพฮะ เราก็เลือกได้เลยว่าอยากได้ภาพไหน ไอ้แมวตัวตรงตัดนี่เป็นปัญหามากเลยฮะ ภาพที่ Photoshop มัน generate มาให้ผมเนี่ยแมวหน้าตามันประหลาดมาก <laughs> ใช้เวลากับตัวนี้ไปพอสมควรนะ เราสามารถ generate ใหม่ได้เรื่อยๆนะ กดซ้ำไปจนกว่าเราจะได้ภาพที่เราต้องการ โอเค ตัวนี้เนียนเลยฮะ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยคือการลบ background หรือเปลี่ยน background ไปเลย มันทำให้การทำงานของช่างภาพเนี่ยง่ายขึ้นเยอะฮะ ลดเวลาลงไปเยอะที่เราต้องมา masking แล้วก็หาภาพมาใส่ใช่ไหม อันนี้เรากดคลิกเดียวฮะ เปลี่ยน background เลยแล้วก็ใส่แมวเข้าไปได้อีกด้วย อ่ะ เสร็จแล้วภาพนี้ เวลาที่ใช้ไปประมาณ สิบแปด นาที กับภาพหนึ่งภาพที่ใส่แมวเข้าไปประมาณ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แมว เก้า ตัวกับ สิบแปด นาทีนี่ถือว่าไวมากๆ ปกติต้องมา masking มาคัดมาตัดรูปมาแต่งรูปใช้เวลานานมากๆ ถ้าใครสนใจอยากเล่นฟังก์ชันนี้ก็ไปโหลดเล่นกันได้ใน Adobe Cloud ฮะ แต่ต้องซื้อของแท้นะ ไปเจอกันคลิปหน้า